สวัสดีค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้น้องแจ๋มจิติมาค่ะสิมาฝากกลอนลำกลอนหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับโรคโควิด สิบเก้า นี่ล่ะนะคะ ฝากพี่น้องนะคะ ฟังเบิ่งกันแล้วกันพอเป็นกำลังแรงใจเนาะนะคะ พี่น้องเอ๋ยโควิดมาพาใจเศร้าบ่บางเบาแม้แต่น้อย คำแลงมาคิดคอยคอยใจมอยเมื่อยลง โรคระบาดฟาดฟงเท่าทั่วอาณาจักร รักษายังบ่หายทั่วอบายภูมิพื้น บางคนยืนนอนนั้น ทั้งปิดกันกันดาน ย้อนโรคหามันมาพาน คนตกงานอยู่ทั่วโลก โศกกันอยู่บ่ไหว ศิลปินทุกขอบข่าย ต้องย้ายถิ่นดินแดน ทั้งหมอลำหมอแคน ทั่วแดนตกงานซ้ำ โรคระยำทำชั่ว เฮ็ดให้โลกเฮามองมัว หมดสิ้นอันทุกอย่าง เรื่องการงานต่างๆ ศิลปินใหญ่น้อยต้องลอยเลื่อนเป็นเขื่อนแพง เศรษฐกิจย่ำแย่ หัวใจฝ่อบ่มีหวัง หมดหนทางชีวิต ติดลมลงจมพื้น ฝืนหัวใจก็เมื่อยล้า ชีวิตเฮาชาวนา แนมดูฟ้าบ่แจ้งส่อง ชีวิตพาให้มัวหมอง โควิดพาให้มัวหมอง ถ้ามันหายจากโลกนี้ ยามใดนั้นอีแม่เอ๋ย เอ๋ย นี่น้อง เป็นกำลังแรงใจค่ะ สู้ๆทุกคนนะคะ